เยาวราช โดยฝีมือของสิบตำรวจโทวังกิจตำรวจไทยเชื้อสายจีน เป็นตำรวจกองตรวจคนเข้าเมือง คือวังกิจนี่นอกจากจะเป็นตำรวจแล้วยังอาศัยเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่ บำเพ็ญตนเป็นเจ้าพ่อเป็นขาใหญ่ย่านเยาวราชราชวงศ์ ส่วนผู้ตายได้เป็นผู้หญิงเป็นสาวงามมาจากกวางตุ้งมาจากเมืองจีน ชื่อนางเยา เดินทางมาตามหาสามี แต่ว่าถูกสิบตำรวจโทวังกิจล่อลวงไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านเยาวราช บังคับให้เป็นโสเภณี เมื่อนางไม่ยินยอมก็ลงมือฆ่าโดยใช้ผ้ารัดคอ อำพรางว่าผู้ตายผูกคอตายเอง คดีก็ทำท่าจะเงียบหายเป็นคลื่นกระทบฝั่งทั้งที่มีผู้รู้เห็นว่า ในวังกิจนี่เป็นผู้ลงมือ ก็ไม่มีใครกล้าพูดทั้งนี้ก็เพราะว่าฆาตกรเป็นผู้ทรงอิทธิพลเป็นเจ้าพ่อ รวมทั้งเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองด้วย แล้วผู้ตายก็ถูกอ้างว่าเป็นหญิงโสเภณี แต่ในที่สุดวังกิจก็ต้องจนมุมเพราะหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์เดลิเมซึ่งมีคุณหลุยส์คีรีวัฒน์ นักหนังสือพิมพ์กระดูกเหล็กเป็นบรรณาธิการเสนอข่าวเปิดโปงปมฆาตกรรมชนิดเกาะติดข่าวไม่ยอมปล่อย จนในที่สุดวังกิจก็ถูกจับกุมดำเนินคดีแล้วก็ถูกศาลพิพากษาประหารชีวิตจบสิ้นชีวิตของเจ้าหน้าที่โฉดไปอีกคดีหนึ่ง สำหรับคดีที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ครับเป็นคดีที่ดังที่สุดแล้วก็สยองที่สุดกลายเป็นข่าวใหญ่พาดหัวหนังสือพิมพ์ทุกฉบับในยุคนั้น รวมทั้งเมื่อจับฆาตกรได้แล้ว บรรดาพวก เล่นลำตัดนี่ก็เอามาแต่งเป็นเรื่องร้องกันเอิกกระเริกจนฮิตกันไปทั่วกรุง แถมต่อมายังมีผู้นำไปสร้างเป็นภาพยนตร์คนดูกันแน่นเลย คือคดีนี้คือคดีบุญเพ็งหีบเหล็กครับบุญเพ็งหีบเหล็กฆาตกรในผ้าเหลืองสุดโหดแห่งปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ในหนังสือพิมพ์เขาพาดหัวข่าวอย่างนั้น บุญเพ็งนี่เป็นลูกผสมจีนลาว เตี่ยเป็นจีนแม่เป็นลาว เกิดที่เมืองท่าอุเทน เป็นเด็กที่มีผิวพรรณดีรูปร่างสำอาง ตั้งแต่ยังเล็กๆแล้วต่อมาเตี่ยก็ส่งให้มาอยู่กับญาติที่กรุงเทพ ได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ทำงานกับญาติจนกระทั่งมีอายุเข้าเกณฑ์อุปสมบท ก็เลยบวชที่วัดเทวราชกุญชรซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกับที่พัก ของนายบุญเพ็ง ในระหว่างที่บวชแทนที่จะเอาใจใส่ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเช่นชาวบ้านเขาทั้งหลาย พระภิกษุบุญเพ็งกลับเพลิดเพลินอยู่กับเรื่องไสยศาสตร์ มุ่งจะเอาดีทางการทำเสน่ห์ยาแฝก เป็นหมอดูทำนายโชคชะตาราศีและวิชาอยู่ยงคงกระพัน รวมทั้งเวทมนต์คาถาต่างๆด้วย ก็ทำให้มีผู้เลื่อมใสศรัทธาหลั่งไหลกันมาใช้บริการของพระบุญเพ็งกันเป็นจำนวนมาก ได้เงินทองเยอะแยะ แต่โดยที่มีนิสัยติดการพนัน นะ ทั้งๆที่เป็นพระอยู่นี่แหละ ก็ทำให้เงินทองที่ได้มาจากการหลอกลวงผู้คนเนี่ยต้องสูญหายไปกับการพนันจะเป็นส่วนใหญ่ พระบุญเพ็งทำความชั่วถึงขนาดเปิดบ่อนการพนันบนกุฏิของตัว จนเป็นเหตุให้ต้องเปลี่ยนวัดอยู่บ่อยๆเนื่องจากถูกเจ้าอาวาสขับออกจากวัด ด้วยเหตุที่พระบุญเพ็งติดการพนันงอมแงม ครั้นเมื่อเงินทองที่ได้จากการทำนายโชคชะตาราศีดูดวงทำเสน่ห์ยาแฝด เงินเกิดขาดมือขึ้น พระบุญเพ็งก็ต้องหันเข้าหาทางเลือกใหม่ เป็นฆาตกรฆ่าชิงทรัพย์แต่เหยื่อรายแรกได้แก่นายล้อม นายล้อมนี่เป็นพ่อค้าขายเพชรพลอย นายล้อมถูกหลอกไปหาที่กุฏิโดยอ้างว่าจะซื้อเพชร ก็ถูกพระบุญเพ็งและลูกศิษย์คู่ใจช่วยกันฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็เอาทั้งเพชรพลอยเงินทอง เสร็จแล้วก็หั่นศพยัดใส่หีบเหล็กนำไปทิ้งในคลองที่ลับตาคน แต่ว่าเทวดาไม่เข้าข้าง น้ำแห้งขอดก้นคลอง มีคนไปเจอหีบเหล็กบรรจุศพในล้อม แต่คดีนี้ก็เงียบหายไปเพราะว่าตำรวจในสมัยนั้นจับมือใครดมไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครจะคาดคิดว่าฆาตกรจะเป็นผู้ที่อยู่ในผ้าเหลืองเพราะมันไม่เคยมี พระบุญเพ็งได้ใช้ชีวิตมั่วสุมอยู่กับการพนันด้วยทรัพย์สินที่ฆ่าชิงทรัพย์มาจากนายล้อม ก็ใช้เงินอยู่พักใหญ่จนเงินทองร่อยหรอลงไปอีก ก็มีเหยื่อรายใหม่จรเข้ามาติดบ่วงอุบาทของพระบุญเพ็งอีก คือในบรรดาสาววัยรุ่นและสาวแก่ที่แวะเวียนกันมาพึ่งบริการพระบุญเพ็งเนี่ย พระบุญเพ็งหมายตาไปที่เศรษฐีนีนางหนึ่งชื่อนางปริก ถึงแม้ว่านางปริกนี้จะชราเข้าขั้นหนังเหี่ยวเหนียงยานแล้วก็ตาม แต่ว่าเครื่องประดับแก้วแหวนเครื่องทองซึ่ง แกสวมใส่มาล่อใจพระบุญเพ็งนั้น แกทำเหมือนตู้ทองเคลื่อนที่ก็ทำให้พระบุญเพ็งให้ความสนใจกับเศรษฐีนีปริกนี้เป็นพิเศษ ยอมรับเป็นโยมอุปถากชนิดเช้าถึงเย็นถึง แล้วก็กลายเป็น คู่ขากันทั้งทั้งที่อยู่เพศบรรพชิต หลังจากตกเป็นทาสสวาทของพระบุญเพ็งยังถอนตัวไม่ขึ้นแล้วนางปริกก็ได้ยื่นข้อเสนอเป็นคำขาด ขอให้พระบุญเพ็งเนี่ยสึกไปอยู่กินกับนางโดยที่นางจะเลิกกับสามี ส่วนเงินทองเรือกสวนไร่นาของนางปริกนั้นหากพระบุญเพ็งยอมตกลงก็ยินดีจะทูลหัวให้ทั้งสิ้น ข้อเสนอของนางปริกนี้ทำให้พระบุญเพ็งในอึดอัดใจเป็นอย่างยิ่ง ใจหนึ่งก็อยากจะได้สมบัติของนางปริกซึ่งตัวเองก็จะกลายสภาพเหมือนกับหนูตกถังข้าวสาร จะกินจะใช้จะเล่นการพนันไปจนตายก็ไม่หมด แต่อีกใจหนึ่งพระบุญเพ็งก็หมายปองผู้หญิงงามไว้คนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่ตัวเองตกหลุมรักแล้วก็ตั้งใจจะสึกไปแต่งงานแล้วก็ อยู่กินด้วยกับผู้หญิงคนนี้เพียงแต่ติดขัดอยู่ในเรื่องสินสอดทองมั่นที่ยังไม่พร้อมเท่านั้นเอง พระบุญเพ็งก็นอนครุ่นคิดเรื่องนี้อยู่หลายเวลา แล้วในที่สุดก็ตกลงใจ ลวงนางปริกมาฆ่าชิงทรัพย์ เพื่อจะเตรียมศึกไปมั่นสาวงามที่ตัวหมายปอง เพราะว่าใคร่ครวญเห็นแล้วว่าถ้าจะอยู่รอรับมรดกนางปริกนั้นเห็นทีกว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ซะก่อน เพราะว่านางปริกนั้นถึงแม้จะแก่ชราแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะตายง่ายๆและขืนรีรอนานไปก็อาจจะมีคนอื่นมาคว้าสาวงามที่ตัวรักไปเสียก่อน เมื่อคิดได้อย่างนั้นพระบุญเพ็งก็ใช้แผนฆาตกรรมแผนเดิมที่เคยใช้ฆ่าในล้อมพ่อค้าเพชรพลอย คือการฆ่ายัดหีบ โดยให้ลูกศิษย์คนสนิทนี่ไปหาซื้อหีบเหล็กใบใหญ่ ซึ่งคนในสมัยนั้นใช้สำหรับใส่เสื้อผ้าและของมีค่า ซื้อเอามาไว้เก็บไว้ที่กุฏิต่อจากนั้นก็ให้ลูกศิษย์คนเก่านี่แหละ ไปตามนางปริกมาพบโดยอ้างว่า พระบุญเพ็งอยากจะพบเพราะว่าคิดถึง เมื่อนางปริกได้รับข่าวว่าพระบุญเพ็งอยากจะพบก็ดีใจจนเนื้อเต้นนะบรรจงแต่งองค์ทรงเครื่องใส่แหวนเพชรสร้อยคอ